สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พาเพื่อนๆมาเลาะ ริมทะเลยามเย็นนะคะเพื่อนๆระหว่าง อ่าวดิบวอเตอร์เบย์นะคะ ด้านนี้เป็นอ่าวดิบวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆ เห็นคนไทยไหมนะเพื่อนๆ คนไทยกับคนฟิลิปปินส์นั่งหาหอยคนไทยก็ หาปลานะคะมีปลาตัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆ พามาเลาะชายทะเลยามเย็นนะคะระหว่าง อ่าวดิบวอเตอร์เบย์นะคะ ทางด้านนู้นอ่าวใหญ่ๆนะเลยไปเขาเรียกว่าอ่าวรีพัสเบย์นะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้จะไม่ค่อยมีคน เล่นน้ำเท่าไหร่นะคะส่วนมากก็จะหาปลาหาหินหาหอย เพื่อนๆเขาขุดหาหอยกันน้ำทะเลลงเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ Yuk Thai พามาเลาะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะหาดดิบวอเตอร์เบย์ ข้างนี้แถบนี้ เรียกว่าหาดดิบวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆ แถบด้านโน้นมีเรือวิ่ง กว้างใหญ่โน้นเรียก อ่าวรีพัสเบย์นะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาเลาะยามเย็นค่ะบรรยากาศยามเย็นเพื่อนๆยามเย็น เดินเล่นชายทะเลนะคะเพื่อนๆ แดดดีมากเลยเพื่อนๆ ทางด้านหลังนี้ก็เป็น ดอกไม้นะคะมีหญ้ามีดอกไม้เพื่อนๆ เดินย้อนแสงเลยนะเนี่ยเพื่อนๆย้อนแสงตะวันนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้ก็เป็น ชายทะเล ของหาดดิบ วอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมเห็นคนไทย เนี่ย งมหอยหาปลากันค่ะเพื่อนๆ คนหาหอย มาชม บรรยากาศหาหอยกันนะคะเพื่อนๆนะขุดหาหอยกัน ที่อ่าวดิบวอเตอร์เบย์นะคะ นะ เขาหาหอยกันเพื่อนๆหาหอยหาปลา เนี่ยคนไทยนะคนไทยจับปลาจับปลา เลาะ บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai พามาเลาะบรรยากาศยามเย็น ด้านนี้เป็น ชายหาดดิบวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆ เขาหาหอยแมงภู่กันเพื่อนๆ ขุดหาหอยหาปลากันนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนู้นก็เป็นที่ฝั่งเก็บเรือสามารถข้ามไปนะคะเพื่อนๆข้ามฟากไปได้นั่งเรือมีเรือนะคะ ดูเขาหาหอยดูคนไทยหาหอย จับหอยจับปลาเพื่อนๆ ทางด้านนี้ด้านที่เห็นนี่เป็นฝั่งโอเชียนพาร์คนะคะเพื่อนๆที่เห็นนั่นนะ สูงสูง โอเชียนพาร์ค Yuk Thai พามาเดิน ชมบรรยากาศยามเย็น หาดดิบวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆย่านนี้หาหอยกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย นะ มีที่คีบแล้วก็ใส่ถุงเพื่อนๆจับปลาหาหอยกันนะคะเพื่อนๆ ทางด้านโน้นฝั่งนู้นริบๆเนี่ย เป็นฝั่งของอ่าว รีพัสเบย์นะคะเพื่อนๆ แถบนี้เขาขุดหาปลากันนะคะ ด้านนี้เพื่อนๆดิบวอเตอร์เบย์หอยเยอะแยะเลยจะฝังตัวอยู่ในหินนะเพื่อนๆ ตะวันใกล้จะลับฟ้าแล้วเพื่อนๆ นะ ขุดหาหอย หอยติดหินเพื่อนๆมาชมหอยติดหิน ตรงนี้เป็น ถนนคนเดินนะคะเพื่อนๆออกกำลังกาย เขาหาได้ถุงใหญ่ใหญ่ๆนะเพื่อนๆนะ หาหอยติดหิน เยอะ Yuk Thai พามาเลาะ ริมทะเล เพื่อนๆหาดดิบวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆด้านนี้เป็น ตะวันใกล้จะลับ แล้วนะคะเพื่อนๆเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ6 โมงกว่าแล้วนะคะ มีทั้งเรือยอชต์ทั้งเรือ ส่วนมากจะเป็นเรือยอชต์นะเพื่อนๆแล้วก็เรืออะไรที่ขับเร็วๆ Yuk Thai เรียกไม่เป็นเพื่อนๆ เขาจะมีเรือรับส่งนะคะ ข้าม
May bato kasi dyan sa ilalim na pasukan ng ano. Ng alimango.
ชมบรรยากาศยามเย็น ด้านนี้เป็นระหว่าง หาดชายหาดดิบวอเตอร์เบย์ทงไม้เชื่อมต่อระหว่าง อ่าวดีพัสเบย์นะคะเพื่อนๆ มาเลาะ ชายหาดรีพัส พูดผิดไม่ใช่ชายหาดดิบวอเตอร์เบย์นะคะเพื่อนๆด้านนี้เป็นดิบวอเตอร์เบย์ เพราะมันเชื่อมติดต่อกันนะคะเพื่อนๆ เรือจอดกันเต็มเลย ลำนี้เป็นเรือ รับส่งคนข้ามฝั่งนะ เพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อน เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดี